ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสะดวกสะอาดปลอดภัยไร้โควิดเพราะเราตามล้างตามเช็ดกันทุกฝีก้าวเลยนะ <laughs> จะบอกให้ร้านคาเฟ่อเมซอนสาขา PTT Station วิภาวดีรังสิตซอยสิบเอ็ด
พี่คำรณครับ
ฮะ
ผมอยากกินกาแฟแต่ว่าผมไม่มีตังค์เลยครับพี่
โอ้มานี่ ต้องเลี้ยงตำรวจฮะตำรวจ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่
ท่องเที่ยวมาเววาวังเวงเปลี่ยวใจ ยุพินสิ้นเยื่อใยจำจากไกลมาเยือน
ที่นี่ที่ไหนคะ
วิภาวดีซอยสิบเอ็ด
ทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลด้านการสาธารณสุขและของ โอ อาร์ ที่ไม่อยากให้ผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการต้องมาติดเชื้อโควิดจากร้านคาเฟ่อเมซอนดังนั้นเมื่อทุกท่านเข้ามาที่นี่จึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามจ มั่นใจ
มั่นใจกับทางระบบร้านแล้วหนึ่งเราเองก็ดูแลตัวเองระดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า
มั่นใจมากนะครับ พนักงานดูแลอย่างดี
ผู้ให้บริการดูแลตัวเองอย่างดีปฏิบัติตามกฎและข้อกำหนดการป้องกันขณะที่ผู้มาใช้บริการก็ไม่ละเลยและปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดเช่นกัน
เราก็กลัวลูกค้าแหละแต่ก็ต้องป้องกันตัวเอง
ตอนแรกมาเราก็วัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็ลงภาชนะล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนเข้าบาร์ชงทำความสะอาดมืออีกหนึ่งรอบ จับอุปกรณ์ใส่ถุงมือ เริ่มงานมอปพื้นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นตามโต๊ะทำความสะอาดทุกหนึ่งชั่วโมง ถ้าลูกค้าเยอะมากทำทุกครึ่งชั่วโมง
สรุปว่าลูกค้า พึงพอใจ
พึงพอใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าร้านคาเฟ่อเมซอนทำแล้วทำดีและจะทำต่อไปในยุค New Normal ครับ
โอ้โหที่นี่สะอาดจริงๆเว้ยทุกย่างก้าวไปทางไหนก็ถูหมดอะ
มามักคนดีมาไปกับพี่อย่ากลัวโควิด ปีนี้ยังไม่ติดเพราะพี่คิดป้องกันคนเยอะไม่ยุ่งสุงสิงหญิงอื่นพี่ไม่เคยใกล้ อยู่กับเธอคนเดียวพี่ไม่แลเหลียวหญิงใด นะจะบอกให้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าทุกคนต้องพึงพอใจเพราะที่นี่เน้นความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการร้านคาเฟ่อเมซอน PTT Station วิภาวดีรังสิตซอยสิบเอ็ดนะ <laughs> จะบอกให้มามักคนดีมาไปกับพี่อย่ากลัวโควิด ปีนี้ยังไม่ติดเพราะพี่คิดป้อง